ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หน่วยข่าวกรองไทย ร่วมกับ ซี ไอ เอ สืบสวนเหตุการณ์ประหลาดในหมู่บ้านห่างไกลชายแดนลาว หมู่บ้านแห่งนั้นเคยมีประชากรกว่า สองร้อย คน แต่จู่ๆก็หายไปทั้งหมู่บ้าน เมื่อทีมเข้าไปสำรวจ พบแต่หมอกดำปกคลุมพื้นที่ทั้งกลางวันและกลางคืน จี พี เอส และเข็มทิศหมุนไม่หยุด เสียงกระซิบเหมือนคนพูดอยู่ใกล้หู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น นักวิจัยคนหนึ่งบันทึกภาพถ่ายได้ แต่เมื่อกลับออกมา ภาพทั้งหมดกลายเป็นเงาสะท้อนกลับหัว ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ มีภาพหนึ่งที่เห็นเงาคนยืนอยู่เต็มหมู่บ้าน แต่เงานั้นไม่สะท้อนคนจริง ซี ไอ เอ เรียกสถานที่นี้ว่า Echo Village และออกคำสั่งปิดผนึกพื้นที่ทันที สิบ ปีต่อมา มีคนพบเสียงวิทยุความถี่แปลก คล้ายเสียงคนพูดว่า เราอยู่ตรงนี้ แต่ไม่ใช่ที่คุณอยู่